สวัสดีพี่ๆนะนะครับผม มาบ้านนอกทั้งทีนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือขุดกระปูครับผม ดูดูนะฮะ นั่นพ่อนะครับผมเออแม่ นั่นก็แม่บ้านผมครับ มาไล่วัว แม่บ้านผมกับวัวนี่ตัวคล้ายๆกันเลยครับเดี๋ยวดู
กดจีแม่เริ่มเด้อ
<laughs> เนี่ย เจอแล้วเจอแล้วรูแรกรูแรก รูแรก เอามันอยู่ขางสิบ่แม่
เรื่องสิก็มีไหหน้าก็มีไหน้ามันจะก้นไง
อืม อืม
อันนี้ข้าวปลาใหญ่
อันเจ้าของหน้าไปใส่ดอกบลูดอกก้นอย่างเดียวฮ่าฮ่า อืม จัดไปจัดไป เห็นไหม โอ้
เห็น
มันบ่อยู่เลยก่อน อืมห้อยก้นกับบ่เป็นแต่เลือกดิ
มันเลือกคือคนไง
อืม
ทั้งคู่ก็ตื่นจนซับหมดเลย
<laughs> อันนี้มันอยู่มุมไหม
ถึงแล้ว
เอาคือถึงไว้เถอะ
แต่ว่ามันจับไม่ได้ โอ้ยบ่ได้ใส่ถุงมือยานปูหนีบมือเลย
นี่ เอ้ยนี่ตัวแรกครับนี่ ซ้ำนี่แหละซ้ำใส่กับดีๆใส่กับดักหนูให้ดีเลย จะไป
ผมก็ แท้
ผมไปด้วยเด้อครับผมบ่ซั่นง่วง่วตก ไอ้แม่
นี่มีแต่กล้วยปูดินี่อยู่นี่ก็แม่นนี่
เว้ยสิไปสับมันอีกซะบ่
นี่พอหูเหรอ
โอ้มันกินก้นง่ายแห้งไง
เบิกงานอีกแล้ว
สงสัยขั้นแท่หน้าขั้นแท่นี่คือมันมาประชุมอยู่มั้ง
พันพัน
หลายครับคุณโอ้โห หุ่นใหญ่ครับเออ
พี่
สับซะเนาะ ต้องมีการซับกันเกิดขึ้นแล้วแบบนี้
ที่กับมองว่าเหรอเนี่ย
นั่นเห็นบ่
ไล่แล้ว
เออแล้ว
คู่ก็ว่าไปพุ่นเบิด
บ่บ่บ่พอคืบ เอ้ย
คู่ก็ไปพุ่นเบิด
อืม ดี ตรงไง เอ้ยเดี๋ยว พอแก้ว พอแก้วพอแก้วเห็นล่ะ
นี่ละ
เอาก็ไปนอนอยู่สั่น เกือบตาย
ละ
เกือบตาย
โอ้ย
มันก็อยู่สิ นี่มันนั่นสิบ่ซับมันอีกซะบ่
สองตัวแล้วนะนี่
ใช่ครับผมแล้วครับอ่าคุณลงไปยังน้อยที่เป็นโพงมันมองคนอยู่นี่เฮ้ย
นั่น
<laughs> แล้วว่ามันกวยกุเจียวรถเลยไอ้หู้ยังไงแหลมลงมานี่เป็นจังได๋บ่
ได้แล้วตัวนี้ตัว
นั่นได้อ๋อได้แล้ววะ เฮ้ย
แง่ห้องอีกแล้วห้องแล้ว แง่ห้องนี่
อันนี้เลย เอาคือลองไปสั่น
อยาก
<laughs>
จิ
อันไหน แม่ว่าแม่พอว่าจะเอาไป ยังไปต้มกินก็ต้องหุ้งบ่
ต้องกินก็ต้องหุ้งตัวตัวได้สับ
คุณคุณไปจะข้าวสันห้อนเฮากับเมื่อ อืมผงนี่คือใหญ่เด้อ คุณอ่ะ อ๋อบอกใหญ่เลย
หมดละ
อืมเออตัวนี้ใหญ่ครับตัวแม่พร้อม อืม โอ้ย หลายครับ
แต่เห็นกล้วยอันขาวๆหน่อยๆมันแม่นโลด
โอ้หูนี่ไง
ทุกถุงแล้ว
สูงงามนะ
โอ้ย
หูมันใหญ่ไปหนาโอ้สิบตัวใหญ่อยู่ พูดไปพูดมาพอกบ ได้แล้วซิบอ่ะ เนี่ยของแม่ได้หาแล้ว
ท่านถึงอยู่
มันตัวใหญ่มันได้หูเลิก
ต้นกระถมคือโตล่ะ แต่ว่าหน้าผู้อื่นคนบ่ได้ มาพี่น้อง เอ้างอมายังพี่
เนี่ยได้หาตัวแล้วหน่อย
ตัวนี้มันไม่มีหูสับแล้ว
ไอ้ ต้องใช้ตัวนี้ชิได้ต้ม
นี่นี่ นี่มันขึ้นมานี่ นี่หูมันขึ้นมานี่นี่
อ๋อ
นี่
ตัวนี้ซับแล้ว
โอ้ย หูไหล
หัวแตก อันนี้ก็รู้อะไร
คนละหู
ประเดี๋ยวสิเอาไป
อู้นี่ฮะ หูบอกไงเลย ผมมือจกลองเบิ่งมันเป็นดินทรายครับจกไง บ่ผมพี่น้องว่าผมจกได้ป่ะ มือจกลองเบิ่งเฮ้ยเฮ้ยได้เสย ได้เสย เอามือจกเอาครับนี่ ดีดี น้อยเอาคู่แม่แม่ เออดิผมผมจกจกเอาครับ นี่นี่มืออีหลีนี่มือจกเอา นี่เบิ่งว่ามันตัวใหญ่สำเร็จครับรุ่นรุ่น มันเป็นดินทรายครับมันอ่อนง่าย จีเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันจกกับตัวนี้กัน เนี่ยผมจะจกไปเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว มือจกออกก็ได้ อืม โอ้ย นี่ ออกมาออกมาผมอยากขามันขาดเพราะว่าผมไม่อยากให้มันตายผมจะเอาไปพุ่น ไปแปดริ้วนี่อู้ เนี่ยเอามือจกเอาครับนี่ หูอยู่นี่นะจกลงมาแค่นี้ครับนี่คืบเดียว พี่น้องเห็นปะคืบเดียวครับนี่จากมองอันหูเจ้าพ่อกับลงไปมอง นี่ประมาณคืบหนึ่ง ประมาณ บ่ถึงสามสิบเส้นมั้งนี่ เนี่ยตัวนี้เงี้ยกันเงี้ยแห้ง อู้เงี้ยแห้งครับผมจัดไป <laughs> เอามือขวดเอาก็ได้ ตัวไงเลย เนี่ยพ่อตัวแม่ สีม่วงพ่อนี่เอาไปไปอ้างพ่อกัน นี่ นี่พ่อมือจกเอากัน <laughs> ตัวไงเลย เออกระตากระตากระตา ทีเนี้ยอ่ะ นี่ โอ้ใหญ่กันมูเลย <laughs> ตัวผมจกเอาหันใหญ่กันมู <laughs> โอ้ขากากมวนมวนนะผม คุยจะข้าวกัน ยามแก้วครับยามแก้วจกอีกนะ ผมว่าขนาดจะพอคือก่อนคือเด็กก็ อึ๊บ เนี่ยนี่เด้อเขาห่อเขาพอหูอยู่ตรงนี้เอาจกจกมัน จกนั่นพอแล้ว <laughs> จกเอาจกก็ได้ครับเสียงมันจะเป็นแล้วตอนนี้ เนี่ย โอ้ตื่นตื่นเลยพี่น้องเลย เนี่ยครับ เนี่ยมืองัดเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยบกไก่เลย เนี่ยตัวนี้ บุบบุบผมยานขาบนขาดค่อยๆนี่เห็นบ่นี่ เนี่ย นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ครับผมนี่ เนี่ยหูอยู่นี่นะเอามือจกเอามานี่นี่มานี่ดีได้แก้ว <laughs> มือจกเอาครับ ไม่ยากครับปูบ้านผมมันขึ้นสิยากอ่ะ มันบ่ต้องยากเลยนี่ เอาฟังไว้เขาหน้าพี่น้องด้วยครับนี่เอาบ่สัน บกล้ามาขุดกันเท่ เอาแต่ไปตอนนี้นี่นี่คุยนึงนี่คุยนึง นี่คุยนึงครับนี่ นี่คุยไงเนี่ยลักษณะนี่ก็คือนี่เห็นบ่ พี่น้องครับนี่ลักษณะ ลักษณะก็คือตรงเนี้ยมันเป็นดินหน้าปกติที่มีน้ำเนาะอันนี้คือเพิ่นดันขึ้นมาเห็นบ่ นี่เป็นคุยๆอย่างนี้เห็นไหม เพิ่นดันขึ้นมานี่ เดี๋ยวหาหัว เดี๋ยวเดี๋ยว หูใส่มัน หูใส่ หาหูบ่ได้ จกหาหูก่อน หูใส่อึบ ไหนไหนไหน
โอ้อยู่กับแท้มันอยู่เลิกจังน้อย เลิกแค่จังน้อยเดี๋ยว มันให้หน้าบ่เลิกตัวนี้ช่วยคนได้ดอกกันนี้นะ
นี่ให้หน้ามันหาหูยากแล้ว
นี่หาหูยาก แต่ว่าลงไปทางใต้หลายอยู่ ลงไปทางใต้อยู่แต่มันยาวเสียลงไป ลงบ่อยแล้ว
เออมันอยู่ข้างกันแท้สิเนาะโอ้ขวยขึ้นยังไงแท้นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เลือ
โอ้นั่นเด่นดิโอ้สามหู สองหู อันนั้นหูหน่อย
นี่หูหน่อยเอาที่ไปหูนี่นะ
อ๋อแล้วแม่มันหน่อยตัวนั้น แต่หูถึงๆกันไง โอ้โอ้เสียบซะเนาะหอดผงแล้ว
เห็นตัวแล้ว
โอ้ ไอ้ยังคือคือหอดไว้เดี๋ยววะ
นั่น
โอ้ยซ้ำใส่กลับพอดี
หุ่นหู
เนี่ยใส่ตัวนึงรถผู้เดียวนี่ เอ็งตื่นเลยวะ
นี่นางตื่น
เอ้ไอ้ ซับไปว่าสามสี่เจียไหม
หูอีกแล้ว
โอ้ลงไปหูเดียวกันโอ้
แต่ว่าหูใหญ่ท่านเห็นหัวใหญ่
อัน อันนี้หูใหญ่เกินมาเอ้ยเกือบเถือก โอ้ยมันก็ตื่นเลยวะ
นี่นั่น
เอ้ยก่อนข้าวเดียวนึง เอ้ยนี่ก็สี่ตัวแล้ว
นี่ตัวใหญ่หูใหญ่
นั่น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  โอ้มาอยู่จังซี่เนาะ ก็ลงไปสี่ห้าบาทบวกมาหนึ่งนั่นนั่นนั่นฮอดผงละ โอ้ใจ แล้วดินกับดินดินก้อนง่ายเนาะ
เรียนใส่
ก้อนจกๆลงไว้หนวด
ปั่นกระแจขึ้นมา
<laughs> ปันเดียเป็นไหม หน้าพี่น้องเด้อครับนี่บ่แม่นไปกลทางอื่นเด้อถ้ามันกลทางอื่นมากลแทนแท้หน้าจังซี่ดิ
คนบ่ได้
บ่ได้เด้อครับ
<laughs> ตกคงแล้ว
นั่นเด้เดี๋ยวแล้ว ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าหมู่มั้งแล้วเบิ่น อันหู้เพิ่นใหญ่กว่าหมู่ อ้าวอู้เนี่ยว่าไงฮ่าครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวบอกกดเอาแต่ว่า โอ้ตัวใหญ่
ขวดโอ้นี่ขวด
เอามันคืออยู่จังซี่วะ
ขวดมาอย่างที่ได้เลย
<laughs> เออ
มันบ่ดีหรอก
เออ
โอ้โหมันเท่
บ่ไปนี่นี่นี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่งโอ้นี่หูใหญ่
โอ้โหใหญ่บ่
โอ้มันอุ่น แต่มันอุ่นไว้พ่อ
บ่ลึก
โอ้นี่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  หูใหญ่อยู่ เนี่ยมันมันจะเป็นขุยขึ้นมาแล้ว
บ่ลึก
นี่มันบ่อยู่หรอกโอ้หูใหญ่อยู่ นี่หูใหญ่ อันนี้ปั่นกันเที่ยหน้าให้เพื่อนไหมครับ <laughs> คุณเราก็อัดไว้ ไม่ไร ไม่ไรครับ
ไปคุยกันเลย
พอพี่
ไปให้หน้า
ไปพูดเท่าอันนี้มันกับพ่อแล้วล่ะผมผมกับพ่อแล้วล่ะ
ไปต้มกินต้มหู
อันนี้มันแม่ผมว่ามันแม่ แต่ตีมือนึงอย่าไปใจครับ